โยมอา ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังและรับชมรายการสนทนาธรรมออนไลน์ ดำเนินรายการสดโดยอาตมาภาพพระสรายุทธสิริสาโร พระลูกวัดวัดท่าพระยาจักรผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาคลื่นสาธุเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศส่งกระจายเสียง จากวัดท่าพระยาจักรหรือว่าวัดช่องลม บ้านท่าพระหมู่ที่สิบสองตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี รหัสไปรษณีย์เจ็ดสองหนึ่งหกศูนย์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม พร้อมกันนั้นยังได้เชื่อมโยงสัญญาณไปยังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา ในกำกับของมหาเถระสมาคมสถานีวิทยุกระจายเสียง พระพุทธศาสนาบริการชุมชนและภาคธุรกิจหลายคลื่นความถี่พร้อมกันกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการผู้บริหารสถานี ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านมาณโอกาสนี้ และขอเจริญพรอนุโมทนาบุญญาติโยมผู้อำนวยการผู้บริหารสถานีทุกคลื่นความถี่รายการสนทนาธรรมออนไลน์ค่ำคืนวันนี้ มาพบกันอีกเช่นเคยตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วันนี้ตรงกับวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสามปีมะโรงวันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ำคืนวันนี้ วาระโอกาสดีได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ ผู้ทรงคุณความรู้คือหลวงพ่อพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโร ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวิปัสสนาดงเย็นตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี และเป็นผู้อำนวยการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมะคลายทุกข์ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี เป็นครูบาอาจารย์สอนพระวิปัสสนากรรมฐานและ บรรยายธรรมะรายการธรรมะคลายทุกข์นะสถานีวิทยุกระจายเสียงทั่วประเทศไทยและมีช่องทางเผยแผ่พระพุทธศาสนานะที่ ใช้ในโลกโซเชียลปัจจุบันแอปแดงชื่อช่องพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรนะแล้วก็เมื่อวัน ที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพิ่งจะทำบุญอายุวัฒนมงคลครบเจ็ดสิบปีของหลวงพ่อพระมหาบุญช่วยวันนี้จะได้มารับฟังความรู้สึกแล้วก็ นะเป็นบรรยากาศใกล้ถึงวันสำคัญพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาจึงได้ นะตั้งหัวข้อวันมาฆบูชาวันแห่งหัวใจ วันแห่งความรักก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะเป็นเวลาโอกาสที่ดีแล้วหลวงพ่อพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรได้เชื่อมโยงสัญญาณเข้ามาอย่างสถานีวิทยุคลื่นสาธุเรดิโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระผมก็ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อได้เข้าสู่รายการค่ำคืนวันนี้ด้วยความเคารพครับ
วันเวลาล่วงลับมิกลับหลัง เยินเดินนั่งเกิดดับเสื่อมสลาย อายุคนลดถอยน้อยตามวัย มีสิ่งใดเป็นประโยชน์โปรดรีบทำ ขอถวายความเคารพแก่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ผู้ติดตามรับชมรับฟังด้วยความเคารพ สวัสดีครับท่านพระอาจารย์ต้นครับ
กราบถวายความเคารพครับ
ญาติโยมสาธุชนผู้ติดตามรับฟังทุกท่าน
ตอนนี้ ระบบเสียงยังมีการสะท้อนเดี๋ยวผมขอขอตั้งเสียงสักครู่ครับ ครับหลวงพ่อได้ยินผมไหมครับ หลวงพ่อครับได้ยินเสียงผมไหมครับ ครับหลวงพ่อครับผม หลวงพ่อครับ
อ้าวมีเสียงขึ้น
พอดีเสียงสะท้อน เดี๋ยวผมกำลังปรับปรุงระบบเสียงสักครู่ ครับ
ใช้ได้ใช่ไหม
ออกอากาศแต่ว่ามีเสียงสะท้อนกลับมา
อ๋อ ก็ เสียงเสียงพอดีไม่ได้เปิดไมค์แล้วแต่ว่าฟังเสียงทางสมอ ไม่ไม่ได้เอา Smalltalk มา
อ๋อ
เปิดโทรศัพท์ เปิดโทรศัพท์พูดคุย
แล้วได้ยินเสียงผมไหมครับหลวงพ่อ
ได้ยินได้ยินครับ
ครับ
อ่าสะท้อนไหมตอนนี้สะท้อนไหม
สะท้อนครับรู้สึกว่าเดี๋ยวเป็นอยู่ในระบบ เดี๋ยว
เอฟเอฟเฟกต์ละ
ครับเป็นเอฟเฟกต์
อ่า รีเสียงให้มันค่อยลง
เป็นเป็นเป็นทางสถานีครับ เดี๋ยวขอหลวงพ่อเมตตาได้ กล่าวปรารภอนุโมทนาบุญงานบุญที่ผ่านมามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับขอบคุณมากครับพระอาจารย์สรยุทธ์ครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้มาพบปะกันในรายการสนทนาธรรมธรรมะออนไลน์ ก็ได้ห่างหายกันไปนานเพราะว่ามีภาระหน้าที่ ไปปฏิบัติหน้าที่พระธรรมทูตต่างประเทศบ้าง ผมจึงบอกว่าอา
วัฏสงสารใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับ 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 ครับ
วิญญาณ เป็นพืชพืชพืช
ครับ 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 ครับ
เรายังไม่ได้ทำลายตัวอุปาทานตัวกิเลสตัวเนี้ยมันก็เกิดอยู่อย่างเนี้ยหนีหนีทุกข์
ต้องตั้งหมุดตั้งหมายให้ถูกใช่ไหมครับ
ศีลสมาธิปัญญาที่ข้าพเจ้ากระทำเนี่ยจงเป็นปัจจัยเพื่อการบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณคือพระนิพพานในอนาคตการใกล้นี้เถิดนี่คือคือคือเป้าหมาย
ครับครับ
อ่าอย่างญาติโยมเวลาทำบุญทำทานนี่ก็เหมือนกันต้องอธิษฐานอธิษฐานว่าขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้ากระทำครั้งนี้จงเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพานในอนาคตการใกล้นี้เถิด ผู้ใดทำความดีและปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ นั่นน่ะนั่นน่ะการอธิษฐานนั้นจัดเป็นอธิสถานบารมี
ครับครับตอนนี้ มีปัญหาระบบเสียงนิดนึง